ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันขรี้ระเบิดใส่หน้าเพื่อน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย Coffee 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 โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวรีบมาแต่งตัวก่อนดีกว่า โอเคเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวติดกิฟไปโรงเรียนก่อน ไม่มีนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอากระเป๋าเสร็จแล้วก็รีบไปโรงเรียนก่อน เดี๋ยวแวะซื้อของที่ร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่า หาอะไรกินดีนะ เฮ้ย มาม่ารสใหม่ มาม่ารสนมสตรอเบอรี่ เฮ้ย น่ากินจังเลยอะ งั้นซื้อไปหนึ่งกระปุกก่อนดีกว่า น่ากินจังเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปลองกินอยู่ที่โรงเรียน พี่จินตเลตคะ มาม่ารสนมสตรอเบอรี่หนึ่งค่ะ ได้แล้วจ้า ขอบคุณจ้า ค่ะ เดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่า โอ้โห หอมกลิ่นนมสตรอเบอรี่มากเลยอะ วายตายแล้ว ลืมซื้อน้ำไป เกือบแล้วไง จะซื้อกาแฟดีไหม ไม่เอาดีกว่า งั้นเอาเป็นชาเขียวก็แล้วกัน เอาชาเขียวหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ ได้แล้วจ้า ขอบคุณจ้า ค่ะ เย่ถึงโรงเรียนแล้ว ว่างเปล่าเลยไม่เห็นมีใครเลย ไม่ใช่ว่าฉันมาเช้านะแต่เนี่ยฉันมาสาย โอ้ยจะบ้าคนอื่นเขาเข้าห้องเรียนกันหมดแล้ว จ๊ะเอ๋มีคนเต็มหุยครูอยู่นี่ มีคนเต็มชั้นเรียนเลย แต่ว่ามีแกนทำงานของครูหมูหยองหรือยังนะ ยังไม่ได้ทำเลยว่าจะมาขอลอกอยู่เนี่ยอร่อย เฮ้ย กินไรน่ะ มาม่ารสนมสตรอเบอรี่น่ะ เฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะแต่ระวังขี้แตกนะโอ้ยไม่ขี้แตกหรอก อร่อย โอเคโอเคไม่ขี้แตกก็ได้ เดี๋ยวฉันว่าจะลองไปหาซื้อดูนะ เอาล่ะนักเรียนเขียนตามคุณครูเลย คุณครูคะครูแต่งตัว เลียนแบบกระดานเหรอคะ เนี่ยใครเป็นคนพูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ติดศูนย์หมดเลยเนี่ย แต่มันก็ความจริง เอ๊ะ ทำไมเสื้อฉันสีเหมือนกระดานแบบนี้ละเนี่ยแต่ก็ช่างเถอะ เอ๊ะแต่ว่าชอล์กเขียนกระดานไปไหนละเนี่ยไม่เป็นไร เอาล่ะนักเรียนเอาสมุดจดขึ้นมาเดี๋ยวครูจะพูดเสร็จแล้วก็นักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะ โอเคไหม โอเคค่ะโอเคครับ แต่ว่าครูครับผมไม่ได้เอาสมุดมาน่ะอ้าว งั้นไปขอยืมหน้ากลางกระดาษกับเพื่อนก็ได้ครับคุณครู โอเคเขียนเลยนะ วันหนึ่งหนอนคิเมโจไดอยู่บนต้นไม้เสร็จแล้วก็มีต้นแอปเปิลด้วยเสร็จแล้วก็มีก้อนเมฆ เสร็จแล้วก็ blah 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 มาม่าใส่กับชูชิ ไม่สิ เสร็จแล้วก็มีผู้หญิงผมแดงอยู่ตรงด้านหลังชั้นเรียนอยู่นะคุณครูคะ ไม่มีอะไรหรอกนะโอเคเขียนตามคุณครูที่คุณครูพูดมาก็แล้วกัน ค่ะคุณครู1 บวก 1ได้เท่าไหร่2ครับอ้าวครูไม่ได้ถามครูแค่พูดเสร็จแล้วก็ให้พวกเธอเขียนลงไปอ่ะ ครับคุณครู โอเคเสร็จแล้วเหมือนวันหนึ่งครูก็อยากกินสายไหมขึ้นมาบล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 า เฮ้ยทำไมมันปวดท้องแบบนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ย ปวดท้องจังเลยอะ ปวดขี้ด้วย เอายังไงดี เดี๋ยวเสร็จแล้วก็มีตู้ลิ้นชักมี ตุ๊กตา ครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ ไม่ได้ครูไม่ให้ไป เดี๋ยวรอให้ถึงพักเบรกก่อนก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็มีบลาบลาบลา โอ้ยปวดท้องจังเลยเนี่ยขี้ก็จะไหลอยู่แล้วครูยังไม่ให้ไปเข้าห้องน้ำอีก เสร็จแล้วก็มีคิงคองตัวหนึ่งกับตัวที่สองเสร็จแล้วก็บลาบลาบลา เอาล่ะนักเรียนถึงเวลาพักเบรกแล้ว เฮ้ยเชอรี่พาฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม ได้เลยฉันว่าจะไปพอดีครูขาขออนุญาตไปโอเคไปได้เลยจับไปได้เลยโอเค โอ้ยห้องน้ำก็ดันมาเต็มอีกฉันต้องยืนรอใช่ไหม น่าจะใช่ละมั้ง แต่ว่าสีหน้า เธอไม่ค่อยดีเลยอะเมแกนไหวไหมโอ้ยไม่ไหวแล้วอีกนิดก็จะไปแล้ว ไม่เป็นไรฉันยืนรอได้ โอเค โอ้ยตอนไหนจะได้แล้วเนี่ยห้องน้ำก็ดันมาเต็มเหลืออยู่แค่2ห้องเนี่ยโอ้ยปวดขี้เว้ยไม่น่ากินเลยมาม่าเจ๊เป็นพิษเป็นเหตุสังเกตได้ เอ๊ะ อะไรอยู่บนหน้าฉันเนี่ย ว้าย ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะเมื่อกี้ฉันแค่เผลอหลับตาไปครั้งเดียวเองทำไมหน้าฉันมันเลอะอะไรล่ะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอ๋อ อาจจะเป็นน้ำอยู่ด้านบนหรือเปล่า ฮะด้านบนมีห้องน้ำด้วยเหรออย่าบอกนะว่าท่อขี้รั่วน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะใช่ละมั้ง ฉันแค่เผลอหลับตาไปครั้งเดียวเอง อยู่ๆก็มีไรปู้ใส่หน้าฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าฉันก็มายืนรออยู่พร้อมเธอนะ โอเคไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นนมช็อกโกแลตก็ได้จะบ้าไม่ใช่นมช็อกโกแลตมันคือขี้ฉันเอง น้องเมแกนตอนไหนคนเขาจะรีบออกมาจากห้องน้ำได้สักทีฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย